สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะพบกับครูส้มอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนหน่วยชุมชนน่าอยู่นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูมีกิจกรรมฝึกสมาธิเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะอ่ายกนิ้วขึ้นมาพร้อมกันอย่างนี้นะคะ แล้วชี้ไปทาง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่างนะคะ และต่อมาเราจะนับเป็นสเต็ปหนึ่ง ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหน้า หนึ่งหลังหนึ่งบนหนึ่งล่างอ่าต่อมาเป็นสเต็ปสองนะคะหนึ่งสองซ้ายหนึ่งสองขวา หนึ่งสองหน้า หนึ่งสองหลังหนึ่งสองบน หนึ่งสองล่างอ่าทีนี้เรามาทำเร็วๆพร้อมกันนะคะ อ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่างหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหน้าหนึ่งหลังหนึ่งบนหนึ่งล่างหนึ่งสองซ้ายหนึ่งสองขวา หนึ่งสองหน้าหนึ่งสองหลัง เก่งมากค่ะ เด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนหน่วยชุมชนน่าอยู่ที่ครูมาฝากกันเลยค่ะ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไป เป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัด ไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัด ไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับสถานที่ในชุมชนที่ครูนำมาฝากนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เรามาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูส้มอีกเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย